สำหรับนักลงทุนแล้วเนี่ยหนึ่งในคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ วงจรชีวิตของบริษัทที่เราสนใจมันเป็นยังไง จากดาวรุ่งพุ่งแรงสู่ยักษ์ใหญ่ที่อาจจะกำลังโรยลา เราจะแยกมันออกจากกันได้ยังไง วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ คือมันเป็นคำถามที่สำคัญมากจริง ๆ นะครับว่า บริษัทที่เรากำลังจะลงทุนด้วยเนี่ย สรุปแล้วมันอยู่ในช่วงรุ่งหรือว่าช่วงร่วงกันแน่ เพราะการตัดสินใจที่แม่นยำตรงจุดนี้แหละครับ คือหัวใจของพอร์ตการลงทุนที่ประสบความสำเร็จเลย และนี่คือตอนที่ 4 ของซีรีส์ Corporate Life Cycle หรือวงจรชีวิตองค์กรที่เราจะมาไขคำตอบของคำถามนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ โอเคครับ ในหัวข้อแรกเรามาเริ่มจากการวัดชีพจรของบริษัทกันก่อนเลย หลายคนอาจจะมีวิธีลัดในใจ แต่คำถามก็คือ มันเชื่อถือได้จริง ๆ หรอ นักลงทุนจำนวนไม่น้อยเลยครับ ที่มักจะใช้ทางลัดง่าย ๆ ในการประเมินบริษัท แต่คำถามที่ต้องฉุกคิดก็คือ วิธีเหล่านั้นมันน่าเชื่อถือแค่ไหนกันเชียว ทางลัดที่ฮิตๆกันเลยก็จะมีอยู่ 2 อย่าง คือดูจากอายุของบริษัทกับกลุ่มอุตสาหกรรมใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูเรื่องอายุก่อน คือมันก็พอจะบอกได้คร่าวๆนะครับ แต่ข้อยกเว้นมันเยอะมาก แก่กว่าก็ไม่ได้แปลว่าโตเต็มที่แล้วเสมอไปนะ ส่วนเรื่องกลุ่มอุตสาหกรรมนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย การที่เราจะเหมารวมว่า เฮ้ย บริษัทเทคต้องเป็นหุ้นโตสูงแน่ ๆ สมัยนี้มันไม่จริงแล้วนะครับ เพราะถ้าไปดูข้อมูลของคุณอัสวัตดาโมดาราน จะเห็นเลยว่ากลุ่มอุตสาหกรรมสุขภาพทั่วโลก กลับมีอัตราการเติบโตของรายได้สูงกว่ากลุ่มเทคโนโลยีซะอีก อ้าว แล้วถ้าทางลัดมันใช้ไม่ได้ผล แล้วเราจะดูจากอะไรล่ะ คำตอบมันง่ายกว่าที่คิดครับ มันซ่อนอยู่ในตัวเลขผลการดำเนินงานของบริษัทเองเลย อันนี้แหละครับ สัญญาณที่ตรงไปตรงมาและชัดเจนที่สุด และตัวเลข 2 ตัวที่ทรงพลังที่สุดเลย ในการบอกสถานะของบริษัทก็คือ อัตราการเติบโตของรายได้ หรือ revenue growth และอัตรากำไรจากการดำเนินงาน หรือ operating margins ครับ โอเค มาถึงเครื่องมือสำคัญของเราแล้ว นั่นก็คือ Matrix ตัวนี้เลยครับ มันจะช่วยแบ่งบริษัทเป็น 4 แบบตามการเติบโตและกำไร เรามาไล่ดูกันทีละช่องนะ เริ่มจากขวาบนก่อนเลย โตสูงกำไรก็สูง อันนี้แหละครับ กลุ่มดาวรุ่งพุ่งแรงที่ใครๆก็อยากได้ ต่อมา ขวาล่าง โตเร็วมาก แต่กำไรยังไม่มี ยังขาดทุนอยู่ พวกนี้อาจจะกำลังเร่งสเกลธุรกิจ ต้องจับตาดูดีๆเลย ขยับมาที่ซ้ายบน โตช้าแล้ว แต่กำไรยังดีอยู่ กลุ่มนี้คือยักษ์ใหญ่ที่กำลังโรยรา แต่ยังรีดเงินสดได้ดี อย่างพวกธุรกิจยาสูบ และสุดท้ายที่น่าเป็นห่วงที่สุด คือซ้ายล่างครับ ที่ทั้งไม่โต แถมกำไรก็ไม่มี เอาล่ะครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าบริษัทอยู่จุดไหนณปัจจุบัน อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การเข้าใจรูปทรงทั้งหมดของวงจรชีวิตมัน เพราะมันจะทำให้เรามองเห็นภาพระยะยาวได้ชัดขึ้นเยอะเลยครับ วงจรชีวิตของธุรกิจเนี่ยมันจะมีอยู่ 4 มิติด้วยกันครับ 1 คือ ความยาวหรือ length คือมันจะอยู่ได้นานแค่ไหน อันนี้วัดกันที่คูเมืองของธุรกิจเลย 2 คือ ความสูงหรือ height คือมันจะใหญ่ได้แค่ไหน ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับขนาดตลาดที่มันเล่นอยู่ 3 คือความชันหรือ steepness โตได้เร็วแค่ไหน อันนี้มักจะเกี่ยวกับว่าต้องใช้เงินลงทุนเยอะไหมในการขยายตัว และสุดท้ายจุดสูงสุดหรือ peak คือจะยืนระยะอยู่บนยอดได้นานแค่ไหน ซึ่งก็วัดกันที่ความได้เปรียบในการแข่งขันล้วนๆครับ และนี่คือประเด็นที่สำคัญมากๆในยุคนี้เลยนะครับ คือรูปแบบของวงจรชีวิตที่ว่าเนี่ย มันเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่เหมือนกับบริษัทในศตวรรษที่แล้วอีกต่อไป ลองนึกภาพตามนะครับ บริษัทสมัยศตวรรษที่ 20 อย่าง Ford หรือ GE โห ใช้เวลาสร้างตัวกันเป็น 10 10 ปี พอขึ้นถึงจุดสูงสุดก็อยู่ได้นานมาก แล้วก็ค่อยๆ แผ่วลงช้าๆ ตัดภาพมาที่บริษัทในศตวรรษที่ 21 อย่าง Yahoo ใช้เวลาแค่ไม่กี่ปีเองในการพุ่งขึ้นไปมีมูลค่ามหาศาล แต่พีคได้แป๊บเดียว แล้วก็ดิ่งลงเร็วมากเหมือนกัน มันก็เลยมีคำพูดของคุณดาโมดรานที่คมมาก เขาบอกว่าบริษัทเทคโนโลยีนั้นแก่ตัวเหมือนสุนัข โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดสุดๆ เลยครับ คือเวลาของบริษัทเทคมันเดินเร็วกว่าบริษัทปกติหลายเท่า บริษัทเทคที่อายุ 20 ปีเนี่ยอาจจะเทียบเท่ากับบริษัทอุตสาหกรรมที่อยู่มาเป็นร้อยปีแล้วก็ได้ โอเคครับ จากทั้งหมดที่เราคุยกันมา เรามาสรุปเป็นประเด็นสำคัญสำหรับนักลงทุนกันดีกว่าครับ ข้อแรกเลยนะ เลิกใช้วิธีลัดง่ายๆ อย่างดูแค่อายุหรือกลุ่มอุตสาหกรรม 2. ให้ไปโฟกัสที่ตัวเลขจริง ๆ โดยเฉพาะการเติบโตของรายได้กับอัตรากำไร 2 ตัวนี้เป็นเหมือนเข็มทิศที่ดีที่สุดเลย 3. ต้องเข้าใจมิติทั้ง 4 ของวงจรชีวิต เพื่อประเมินศักยภาพระยะยาว และข้อสุดท้าย ข้อที่ 4 ต้องจำไว้เสมอว่าบริษัทสมัยใหม่เนี่ยวงจรชีวิตมันสั้นลง บีบอัดมากขึ้น ซึ่งมันกระทบกับการประเมินมูลค่าเต็มๆเลยครับ และนั่นก็คือทั้งหมดสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลย จะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์ดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไป ขอบคุณมากครับ